สาธุ เป็นที่โมทนาว่าพวกเราทั้งหลายนั้น ก็ยังมีศรัทธา มาทำบุญทำกุศล ต่อเรื่องมากบ้างน้อยบ้าง ทางพระเจ้า รับรองไว้ว่า ทุกโขตะอุตโย การสมบุญนั้นนำมาซึ่งความสุข อันนี้เป็นเรื่องทั่วไป สำคัญคือ ท่านแสดงว่า ปุญญานิปรโนกัตมิง วิทังเดปานันเต บุญย่อมเป็นที่พึ่งสัตว์ในปรโลก ในโลกนี้ มีวิชาการ อาชีพหลายมากมาย เริ่มแต่ ทำเพื่อประโยชน์สุขของคนในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแพทย์ก็ดี เรื่องของ วิทยาศาสตร์ เรื่องของเกษตรเรื่องอะไรต่าง ไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศหรือของไทย ก็ไปชนแค่แค่หมดลมแค่หมดลม แล้วยิ่งมีภัยธรรมชาติโรคระบาดนี้ ก็ป้องกันเฉพาะเรื่องของ สังขารร่างกายทั้งหมดลมหายใจ แต่พระเจ้าของเราทรงรู้ชัดว่า ร่างกายนั้นเป็นของอาศัย แต่ละชาติแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละวัน เพื่อพัฒนาจิตให้สูงขึ้น เพราะนั้น ท่านให้ทราบว่า เรื่องกายนั้นไปแค่หมดลม เร็วช้ารู้ไม่ได้ การเกิดนี้ เราเกิดเรียงกัน เป็น พี่ เป็นน้อง เป็นลูกเป็นหลาน แต่เรื่องการจากไปนั้น ไม่ได้เรียงกันอย่างนี้เลย มีการแซงกัน ลูกไปก่อนพ่อก็มี หลานไปก่อนตายายก็มี ลูกศิษย์ไปก่อนอาจารย์ก็มี เรื่องของ การจากโลกนี้ไปนั้น รู้ไม่ได้ว่าเร็วช้าปานใด ดังนั้นการที่เรา เข้าใจในเรื่องของจิตใจนั้น จึงเรียกว่า ช่วยเรา มีการ ทำประโยชน์ แก่ตนเองทั้งด้านโลกทั้งด้านธรรมะ แม้ในเรื่องการป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บอะไรนี้ก็ตาม ทั้งโลกเขามุ่งในเรื่องของการรักษาสุขภาพร่างกาย เรื่องการป้องกัน จะเป็นเรื่องยาและเรื่องวัคซีนก็ตาม เรื่องการ ใส่หน้ากาก วันวางตัวนั้น ก็เป็นเรื่องถูกถูกรักษา ในทางโลก แต่ก็ไปแค่ พลาดพลั้งแค่แค่บารม แต่เมื่อเพียคุณเจ้าแล้ว ไม่เป็นเรื่องของการเจริญพุทธมนต์ที่เรียกว่าคนที่คนนั้น ในวันฐานของพุทธาก็แสดงให้เห็นว่า นอกจากการ รักษาทางโลกซึ่งหนักหนาสาหัสแล้ว พระราชายุนั้นโดยไหว ส่งผู้ไปราชาพระเจ้าและขามุกให้มาช่วยระงับ พระยาสมงนั้น เดินทางไปโปรด โดยการให้เจริญพุทธมนต์ ทำน้ำพุทธมนต์แล้วไป พระพุทธแก่ ชายชนทั้งหลาย ก็สามารถทำให้โรคระบาดนั้น เบาบางลงได้ ฉะนั้นนอกจากเรื่องการรักษาเรื่องของ ใช้ยาใช้วัคซีนใช้อะไรต่างแล้ว อย่างการที่มาทำบุญนี้ นอกจากทางพระที่แจ้งให้ทราบแล้ว เวลาที่เราสวดมนต์นั้น บางทีบางแห่งก็จะให้เราฟังอย่างเดียว แต่เรานี่ทุกคน ที่มางานนี้ มีที่สมนต์แจก เรียกว่า ผู้ใดสามารถสวดตามได้ ก็ให้สวดตามไป ถือว่า นอกจากการฟังแล้วเราก็สวดด้วย พระพุทธเจ้าแสดงว่าพระพุทธคนนั้น กำจัดทุกข์กำจัดภัยกำจัดโรคได้ตามสมควร และนอกนั้นแล้วการที่มาทำบุญหลานนั้น เป็นการ ช่วยภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งด้านจิตใจ และยังคุ้มกันถึงว่า ถ้าบ้านพัง โรครับขันไป เจริญวิชาราม คนที่มีบุญแล้วย่อมจะไป พบแต่ดีสิ่งงาม นั้นพระเจ้าจึงตรัสว่า บุญหนังสมนี้ ยังสามารถที่จะ คุ้มครองเรา ส่งเสริมเรา ให้ไปสู่ภพที่ดีงามได้ ซึ่งคนที่ป้องกันโรคนั้น เมื่อวิตกกังวลแล้ว พลาดพลั้งไปอะไรไปแล้วขาดที่พึ่ง แล้วลูกหลานทำใจไม่ได้ก็เสียใจมาก แต่ว่าทางธรรมะคือว่า ทุกคนนั้น เรารู้ไม่ได้ว่า กลับเป็นเก่าหรือช้า แต่ยังไงก็ตาม ไม่อยากวันหรือเรื่องวันไป ให้สังสมบุญบารมีคุ้มครองไว้ โยก็ได้ไปก็ดีไม่เป็นไร แต่เมื่อเราคุ้มครองเรื่องทางโลกก็ป้องกัน ธรรมะก็มีการเรื่องคุ้มกันนี้แล้ว ก็หวังว่า ความสุข ความเจริญที่เราปรารถนานั้น ทางโลกก็ได้ทางธรรมะก็เจริญ ก็เป็นที่ Watanatham รู้ทั้งหลาย ยะถาวาริวังหาปุราวาริโมเรนิสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเวทานังอุปกปเต อิทิตังปฏิตังโลมหังอิปเมวะสมิตโต สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโทปนรโตยะถามณิโชติระโต ยะถา เนโย วิวะ ยันโรนะ มโร โก เวนะ สันโรมาเน วะวะ ปัน รายโย โชเก เร อายุโก ภาวะเววะ นานาเด เร ทะเน จังโก ธรรมจายโน ยะ ทาโร ธรรม วะ ทันเน โน โน มา ลายังกินเจวิตังเนนวะ ราวะ กาเกโรวะยะระนังมเนนะ นาโนระมังมเนนะนะเนนะ เอ นัมเมมุเนระนะมเน เอ เนระนะเนระรุวะเนโต อายัมเมระกัมมะนะมะนิ ยานานานา นายามเนนะมะ นาเนนะนะเมนะนะมะนิ เอ นะเมนะเมระนะมะนิ เอ เนนะนะเนนะ โอโน นะโมนะเนนะ เน นะ หามาริวานานาริ มา หามาริวาเนนะ เอนะเมนะ นะมะเนนะ เอ เนนะนะ ระเนโน เอ นะนาเรนะโย โยเน เต นะวินยาโน กะ เอ เนโนเรนะริวะมะระ เอ นะเวนะเวนะ เอ เร นะ สุวรรณ เอ นะนะนะ เอ นะ โน นะเว เน วะเนวะ นะเว รา นา วะเนวะรานะ เอ นะเวนะ นะเวนะ เอ นะ สุวรรณ นะ เอ นัมมะระนัง สัมภวะ เวระกานิ เนวะเน เน อา ยา นันนะ เนวะเน นะยามะเรวะ เอ นะเวนะ นะเวนะ เอ นะ นะโรเนโอ ตังกตวา Watanatham
โอสัทธังอุตมังวลัง ทีตังเทวามนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปาทวาสัพเพ ทุกขารูปัสสเมตุเต สังฆตวาธัมมรัตนังโอสัทธังอุตมังวลัง อาริราอุปัสสมัง ธัมมเตเชนะโสทินา นาสันตุปาทวาสัพเพ ปยารูปัสสเมตุเต สังฆตวาสังฆรัตนัง โอสัทธังอุตมังวลัง อาหุนายยังมาหุนายยัง สังฆเตเชนะโสตินา นาสันตุปาทวาสัพเพ โลกาอุปัสสเมตุเต
โลกัปปันตายเนโลมา เรมะ โลกมันตาย
นิโสกา
โอโนราเม ย เอ นาวัน รามะ รามะรามะ รามะ ราม
เทวา
โอ
นันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา
นานันโนนันนาย เนรังรังกันโดนับปะ ภาวนาวิรตามุ อานันตุเทวดา สามเมพุทธา รังหัน ปัจเจวะนันยังมะ อารังนัน สเต นะ รังมันดา ทิสาปะโต โตธัมมังนุมัง รามัโนรามเนวะ สามาวุนานุวะ โตเทวะโนนิรันตระ โต โตธัมมังนุมัง รามันโนสัพพเทวะ สามา นุภาเวนะ โตเทวะโตนิรันตระ โต โตสัพ โตมังคลา รามันโนสัพพเทวะ สา มา นุภาเวนะ โต เทวะ นิรันตระ
พุทโธ ธัมโม สังโฆ